สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับ Mileyhomemade วันนี้เราจะมาอบชิฟฟ่อนมะพร้าวอ่อนเนื้อนุ่มๆกันนะคะ โดยเราจะใช้กระทะในการอบวันนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมนะคะ แล้วก็วิธีการทำกันค่ะ เริ่มจากนะคะเราก็จะเตรียมไข่แดงค่ะ วันนี้เราใช้ไข่แดงเบอร์สองนะคะจำนวนสี่ฟอง ตามด้วยนมข้นจืดนะคะ อีก สี่สิบ กรัม น้ำมะพร้าวนะคะ สามสิบ กรัมค่ะ แล้วก็เราก็จะใส่น้ำมันนะคะ โดยที่วันนี้เราจะใช้น้ำมันรำข้าวนะคะ อีก ห้าสิบ กรัมค่ะ ต่อไปเราก็จะใส่วานิลานะคะ วันนี้เราใช้วานิลาครึ่งช้อนชาค่ะ ตามด้วยเกลือนะคะ อีกเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชาค่ะ หลังจากนั้นเราจะผสมนะคะ ให้ส่วนผสมเนี่ยรวมตัวเข้ากันดีนะคะ แล้วเราก็จะพักส่วนนี้เอาไว้ก่อนนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะนำแป้งเค้กค่ะ จำนวนหนึ่งร้อยกรัมนะคะ ผสมกับผงฟูค่ะ ครึ่งช้อนชานะคะ เราจะนำตัวส่วนของแป้งเค้กกับผงฟูเนี่ยค่ะ ร่อนลงไปในส่วนของไข่แดงเลยนะคะ หรือถ้าเพื่อนๆจะ ร่อนส่วนของแป้งเค้กลงในอ่างผสมก่อนก็ได้นะคะ แล้วก็ค่อยเทส่วนของไข่แดงตามลงไปก็ได้ค่ะ อันนี้ก็แล้วแต่ความสะดวกแล้วก็ความถนัดของแต่ละบุคคลเลยนะคะ อันนี้ในคลิปนะคะ พอเราร่อนลงไปเสร็จแล้วเราก็จะผสมส่วนผสมด้วยความรวดเร็วนิดนึงนะคะ ไม่ผสมนาน พอแค่เข้ากันเราก็จะหยุดเลยค่ะ พอส่วนผสมของไข่แดงเรียบร้อยดีนะคะ เราก็จะมาตีเมอแรงกันค่ะ เราจะใช้ไข่ขาวของไข่ไก่เบอร์สองนะคะ จำนวนสี่ฟองค่ะ ตีกับน้ำตาลทรายนะคะ อีกหนึ่งร้อยยี่สิบกรัมค่ะ น้ำตาลทรายนะคะ วันนี้เราในคลิปนะคะ เราจะไม่ได้ใช้เป็นน้ำตาลทรายขาว หรือเราจะใช้น้ำตาลทรายขาวก็ได้นะคะ พอดีที่บ้านหมดเราก็เลยใช้เป็นตัวน้ำตาลทรายที่ไม่ขัดสีนะคะ จะตีจนกระทั่งนะคะ ตัวเมอแรงของเราเนี่ยเนียนแล้วก็เงานะคะ แล้วก็ไม่ต้องตั้งยอดให้แข็งจนมากนะคะ สังเกตในคลิปนะคะ ตัวเมอแรงเนี่ยก็จะ เนียนแล้วก็เงานะคะ แล้วก็จะไม่ได้แข็งมาก วิธีการเช็คนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราลองคว่ำตัวอ่างผสมนะคะ ตัวเมอแรงเนี่ยก็จะไม่ไหลออกมานะคะ แค่นี้ค่ะ เราก็จะใช้ได้แล้วนะคะ พอเราตีเมอแรงได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะนำมาผสมกับตัวไข่แดงค่ะ ก่อนที่เราจะผสมตัวเมอแรงลงไปนะคะ ก็คนตัวของไข่แดงสักเล็กน้อยนะคะ ให้เข้ากัน หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะทยอยใส่เมอแรงค่ะ ลงไปในตัวของไข่แดงนะคะ โดยแบ่งการใส่เนี่ยประมาณสักสามครั้งหรือสองครั้งก็ได้ค่ะ ขึ้นอยู่กับความถนัดของแต่ละบุคคลนะคะ พอเราผสมจนกระทั่งเนื้อเข้ากันดีนะคะ เวลาเราผสมนะคะ ก็ใช้ตะกร้อมือ แล้วเราก็จะเก็บรายละเอียดอีกครั้งนะคะ ด้วยการใช้พายยางนะคะ ปาดให้จนถึง ก้นของตัวอ่างผสมค่ะ เพื่อให้ส่วนผสมเข้ากันดี หลังจากนั้นเราก็จะเทลงพิมพ์ค่ะ ในคลิปวันนี้นะคะ เราจะใช้พิมพ์ขนาด สาม ปอนด์ค่ะ หรือจะเป็นไซส์ประมาณ แปด นิ้วนะคะ เกลี่ยให้ทั่วนะคะ แล้วก็ใช้ไม้ไล่ฟองอากาศสักเล็กน้อยนะคะ พอหลังจากที่เราไล่ฟองอากาศเสร็จแล้วนะคะ เราก็ตกแต่งตัวหน้าชิฟฟ่อนของเราด้วยมะพร้าวอ่อนค่ะ ก่อนทำนะคะ เราก็ล้างมือให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ตกแต่งมะพร้าวอ่อนของเราลงบนชิฟฟ่อนได้เลยค่ะ ต่อไปเราก็จะนำตัวชิฟฟ่อนมาอบในกระทะค่ะ เราไม่ได้วอร์มกระทะนะคะ ในคลิปเราก็นำกระทะเนี่ยตั้งไฟโดยเราใช้ตะแกรงนะคะ อย่าใช้ตะแกรงสูงมากนะคะ เพราะว่ามันจะสุกช้า พยายามให้ตะแกรงเนี่ยใช้ตะแกรงที่ตัวเตี้ยหน่อยนะคะ เพราะว่าเพื่อให้ความร้อนจากตัวก้นกระทะเนี่ยทำให้ตัวเค้กเนี่ยสุกไวแล้วก็ทั่วถึงนะคะ ในคลิปเนี่ยเราจะใช้เวลาอบนะคะ อยู่ประมาณ เจ็ดสิบ จนถึง เก้าสิบ นาทีนะคะ เพื่อนๆคอยเช็คสุกได้นะคะ พอหลังจากที่สัก หกสิบเจ็ดสิบ นาทีเราก็เช็คสุกได้เลยค่ะ เวลาเราอบนะคะ ก็จะใช้ไฟกลางๆค่อนไปทางอ่อนนะคะ พอสุกเราก็คว่ำแล้วก็ลอกเอาตัวกระดาษรองอบ แล้วก็ตัดรับประทานได้เลยค่ะ แค่นี้เองนะคะ ง่ายๆ เราก็จะได้ชิฟฟ่อนมะพร้าวอ่อน หอมๆ แล้วก็นุ่มๆ เอาไว้รับประทานแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ไม่มีตัวเตาอบนะคะ ก็สามารถใช้วิธีนี้ในการอบชิฟฟ่อนรับประทานเองได้ค่ะ สำหรับใครนะคะที่ยังไม่ได้กดติดตาม Mileyhomemade นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ เพื่อจะได้ไม่พลาดกับคลิปวิดีโอใหม่ๆจากเรา สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ